สวัสดีค่ะ รายงานจากบึงน้ำรักนะคะ อำเภอธัญบุรีปทุมธานีค่ะ ตรงนี้คือคลองสิบสองนะคะ แปลงที่ดินที่ติ๋มจะนำเสนอขายนี้คือ แปลงที่ฝั่งบ้านติดคลองค่ะ นี่คือแปลงหนึ่งไร่นะคะ หน้ากว้างนะคะ จากตรงเสาไฟฟ้าค่ะ จนถึงตรงนั้นอยู่ที่หกสิบสองเมตรค่ะ ลึกอยู่ที่ยี่สิบห้าเมตรนะคะ แปลงตรงนี้นะคะ เป็นแปลงที่สวยงามมากค่ะ เพราะว่าด้านหลังติดคลองค่ะ คลองสิบสองนะคะ เราสามารถใช้น้ำที่คลองสิบสองมาใช้ประโยชน์ได้ และที่ตรงนี้นะคะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ตรงนี้นะคะ ถนนหน้าแปลงเลยค่ะ กว้างแปดเมตรค่ะ และมีไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ เพราะที่นี่เป็นโครงการเก่าค่ะ เป็นโครงการเก่าของชุมชนบึงน้ำรักนะคะ เดี๋ยวติ๋มจะพาเข้าไปชมแปลงที่ดินค่ะ ส่วนที่ดินตรงนี้นะคะ ที่เรากำลังจะเดินขึ้นมาตรงนี้เป็นที่ดินถมแล้วนะคะ แน่นเอียดเลยค่ะ ถมแล้วนะคะ สูงกว่าระดับถนนอยู่ประมาณ สิบห้าเซนได้ค่ะ ที่ดินที่ตรงนี้นะคะ คือถมแล้วค่ะ ส่วนพื้นที่ที่เราจะสามารถใช้ประโยชน์ด้านในได้นะคะ ติ๋มเชิญเข้ามาดูข้างในค่ะ แปลงนะคะจะเป็นแปลงติดคลองค่ะ เป็นคลองสิบสองนะคะ ซึ่งคลองสิบสองนี้ก็ จะ ตัวคลองนะคะจะกว้างมากค่ะ แล้วก็ได้ทำการลอกคลองเรียบร้อยแล้ว นี่คือหลักหมุดนะคะ หลักหมุดของแปลงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่คือคลองค่ะ ที่นี่นะคะสามารถสร้างบ้านเป็นบ้านแนวสวนเกษตรได้ แล้วก็สามารถ ทำหอพักอพาร์ตเมนต์ได้ค่ะ ปลูก และตรงที่ท้ายแปลงนะคะ สามารถปลูกผักปลูกต้นไม้หรือปลูก พืชผักสวนครัวในที่เราชอบได้ค่ะ เพราะสามารถผันน้ำจากคลองสิบสองขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ โดยที่ น้ำคลองสิบสองของเราเป็นน้ำที่มีใช้ตลอดทั้งปีนะคะ ไม่แห้งแล้งค่ะ ในเมืองปทุมธานีของเราค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ที่นี่นะคะเราขายที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ เนื้อที่หนึ่งไร่ค่ะ หรือสามารถแบ่งขายได้ที่หนึ่งร้อยตารางวา สองร้อยตารางวาค่ะ สนใจ หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมทักติดมาได้นะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สวัสดีค่ะ